นิมนต์ปู่ตาปู่ชีพะค้าปู่ผู้ปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าซองพร้อมกับปู่ดีเนาะแกงสองขันเด้อล่ะอืมนิมนต์จะปู่ตาปู่ดีบ่นิมนต์กับบ่มาที่บ่ซั่นว่าอืมเออสิมาเอาเจ้าคนรูปรอบ่ได้นะอืม
สวัสดีครับ
อืมเออรูปรอเกินผู้เกินคนเนาะอีพ่อก็ได้ว่าซั่นอืมเออรูปสวยส่วนไว้ข้างในเนาะคนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า คนจะช่วยช่วยกันยาใช่ตาหวาน คนจะแก่ยืมคนจะแก่แก่ความรู้
ครับปู ครับ
ว่ามันอยู่นั่นคือได้อยู่นั่นใช่ค่ะคือคือบ่แม่นได้อืมเออ คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโต
สาธุสาธุปู
ดีบ่อืมค่านุ่มคบค่ายเนาะเออมื้อนี้มาหยังเยี่ยมหูจักบ่เยี่ยม
มาขอโชคน้ำปูครับ
แม่นบ่เยี่ยม
ครับ
มาขอเลขบ่เว้าอยู่นี่
ครับปู
นั่งอยู่นี่มาขอเลขกันบ่
ขอเบิกขอเบิกทรัพย์สินปูเอ้ยได้ทำบุญ
ว้าถูกคือหลายแท้เขาถึงมีเงินจ่ายบ่ล่ะรถตะลี่ก็ได้
ได้สร้างมหาเจดีย์ปู
เขามีจ่ายบ่
นี่ครับปู
เขามีจ่ายแต่ว่าลูกลูกนี่เนี่ยบ่มีจ่ายเจ้าของนี่แหละมาแล้วก็ห้าเนาะยืมเนาะ
ครับปู
เจ้ามือมีจ่ายแต่ลูกนี่น่ะมีจ่ายเจ้ามือไหมเขาว่ากันนี่แหละยิ่งมันออกตัวกลับดูบ่เท่า
ครับปู
ถามแต่เจ้ามือสิมีจ่ายบ่
เดี๋ยวมือมีใจบ่
เออ ลูกค้าน่ะนะมีจ่ายเจ้ามือบ่เขาว่าจังซี่หลายอืมเนาะเออแบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทาน
มีสัตว์วะ เจ้ามือลอตเตอรี่อันเจ้ามือลอตเตอรี่ว่าบ่ย่านปูดอกสัตว์ว่า
แบ่งกันใช้ อยากอยากจะปูบ่แน่บ่
จะตะปูว่าเนี่ยแหละปู
อยากจะปูบ่แม่นบ่
ครับ
ว่าขั้นขั้นขั้นแน่จริงน่ะโจกมาขายโลลอตเตอรี่น่ะอืมตัวไหนพอตัวไหนอยู่ในใจเสมอ
<laughs>
อยู่ในใจเสมอกันยังวะยังจำไม่เคยลืมเลือนค่อยเตือนให้ใจเสมออืมเพราะว่าก็จะหอดวันที่สิบหกก็ต้องหอดสิบห้าก่อนแม่นบ่
ครับปู
แม่นบ่ยืม
แม่นอยู่ครับ
ก็จะหอดสิบหกก็ต้องสิบห้าวันที่สิบห้าต้องมารำสักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้วัดป่าบ้านมือฉายาปู่เททอง ฉายาปูเทท่องไหนอืม
สายาปูเทท่องสิปู
แม่นยืมฉายาปูเทท่อง นำผ้าให้ลูกร้านได้มาเฮ็ดมาสั่ง อยู่วัดว่าอารามบ่ได้จี้ปนผู้ใดมาสั่งบ่ได้เรือไรผู้ใดมาสั่งได้ยืม
ครับปู
วัดถูกต้องตามกฎหมาย วัดวัดที่จิตที่ใจคนอยากเฮ็ดอยากสั่ง ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสั่ง
เจ็ดศูนย์
อืมอธิษฐานจิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บันดลบันดาลให้แต่คนไหน พูดแล้วไม่ทำตามอืมคนนั้นใจแล้วเสียหลายกว่าเก่าอืม จำไว้ให้ดีมีได้ก็หมดได้ มีเท่าไรกับหมดหลายกว่าเก่าอืมแต่ว่าถ้าคนคิดดีทำดีบารมีเกิด ยิ่งให้ ยิ่งรวยเข้าใจบ่เยี่ยม
สาธุครับปูสาธุครับ
ยิ่งให้ท่านยิ่งรวย
ครับปู
อืม เออว่ามันลูกมากแต่ยากจนได้เยี่ยม
ครับ
เออเฮาซื้อเลขหลายเฮายากจนได้เยี่ยม
ครับ
คันมันบ่ถูกน่ะอืม
ให้มันถือปู
บ่เกี่ยวกับลูกมากเด้เกี่ยวกับซื้อเลขน่ะบ่ถูก ยากจนเลยอืม
ครับ
มีเฮือนขายเฮือน มีรถขายรถมีบ้านขายบ้าน กันย้อนหนีย้อนกิน ถามว่าเป็นย้อนซื้อเลขกับว่ามันอย่างเดียวยืม
ครับปู
ผู้นักคนชงลูกไปนอกไปหน้า อืมชงลูกชงผัวไปนอกไปหน้าก็คือเขาหลอกเขาต้มใส่ยืม
ครับ
บ่มันซื้อเลขกับเหมือดเด้เหมือด ชงผัวไปนอกกับเหมือดคือกันเหมือดคนไทยหน้าพวกเขาเฒ่าผู้ใด มันกลับมาไปมันมันอยู่น้ำมึงดอกผัดว่าหรือพ่อเฒ่า หน้ากับมือคุณคนไปเสียหน้ามาก็เสียเมียอืมไปเจ้าค่ะ พยายามหัดเสียซะก่อนแล้วดูเด้ออืมก่อนสิได้
บ่เป็นทหารเสีย
หัดพยายามยืม
มันบ่เป็นทหารเสียที่ปู
เอาพ่อให้หัดยืมพ่อให้หัดอืม
ครับ
อืม เพราะว่ามันสิเสียใจภายหลังนะ เฮาอย่าเอาแต่สมหวังอย่างเดียว
โอ้ยายลูกหลานหัดเสียต่อปู
เราอย่าเอาแต่สมหวังอย่างเดียวนะยืมนะ
เออ
มีเสียงหัวเราะและก็มีเสียงร้องไห้ กูนี่ อยู่ใต้ห่มโพ เมื่อนั้นไปขูดกูดกู ผู้ใดไปขูดต้นโพขอถามนะเลื่อนมาแล้ว ต้นโพเลื่อนไหมเยี่ยม
ครับปู
ผู้ใดถือรับผิดชอบไปเนาะ พากันไปขูดเนี่ยกระดอกขอถาม
ครับ
จะได้เลข คุณคนงมง่ายว่ากันว่าเรื่อง
ครับปู
แต่ขั้นปูตา บอกถูกงวดนี่ ทุกคนจะไม่งมงาย ว้าแม่ดีทูเพิ่งบอกถูกก็หรือว่าฉัน แต่ฉันปูตากับปูรี่บอกผิดจำไว้แล้วปูรี่เด้อ ดูจะไปเสียอีหอมหวน มันคือตัว เออมันทำชาเป็นปูตาปูชื่อผาขาวว่าฉัน ทำทาเลยดู ทำทาหังมันได้สร้างวัดสร้างว่าเด้อ ทำทามีเงินเด้อเด้อทำทามีทองพร้อมอืมไปจะทำทาด้วยนั่นเปลี่ยน
จ้า
แม่งบอกถ้าทำทาให้มันถือทาง
จ้า
อย่าทำทาให้มันผิดทาง อย่าดูถูกดูหมิ่นคน อย่าเอาเปรียบเอารัดคนอย่าเห็นแก่ตัวอย่าเห็นแก่ได้ทุกคน มีความโลภระโมบโลภมากทุกคนแต่รู้จักยับยั้งชั่งใจยับยั้งสติอารมณ์กูว่ามืออย่าไปคือเกินตัวเขาใจยัง
ครับปู
มีเงินอยู่ร้อยเจ็ดสิบบาทอืม ฟาดไปเลยร้อยเก้าสิบคุณน่ะ อืมเกินตัวว่าเยี่ยม
เกินตัวครับ
ที่หนีว่าบัน
ติดหนี้ครับ
นั่น มีร้อยเจ็ดสิบไปยังคือบ่คือแค่ร้อยเจ็ดสิบ ไปยังคือไปดันร้อยเก้าสิบ นั่นมันเกินตัวว่ากัน
เกินเกินอยู่ครับ
อืม จะมาว่าพ่อว่ากูจะข้างเด้ออืมพ่อว่ามวนนี่หนึ่งยืม
เว้าเป็น เว้าม่วนครับปูปูใจดีครับ
พ่อเสียงดังคือคืออย่างลูกหลานบ่ได้เงิน หานังคนให้ว่าเยี่ยมเฮ็ดหยังอยู่คือเปิดคอยแค่บ่ได้เงินเยี่ยม เยี่ยมเปิดเสียงเปิดโหลดดูดิ
ครับ
โทรศัพท์เขาห่าง
<laughs>
ใช้ใช้โทรศัพท์ไม่พอมาดู ใช้เอ็กซัมซุงเอ็ก
โอ้
ยี่สิบห้ามาดู
<laughs>
ใช้มีผู้ใดคือพอบ่
บัวครับของปูงามครับปู
นั่นรุ่นใหม่ไฟแรง
ครับไม่ล่าสุดครับ
นั่งนวรัตน์บุญเจริญคุณดื้อ พูดไงจอจอไง
ครับปู
พ่อหนายิ้มนี่แหละ
ครับ <laughs>
ภาพคมชัดอืมโอ้ชายกูจะรอขนาด หลายกล้องยืม
ครับ
มึงจักช่องว่าก็ได้ยืมหนึ่งสองสามห้าหก
อืม
มือห้าหกช่องคุณยืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่หาหกสองติปู
แต่ว่าช่องนึงคือหน่อยแต่ยืม แต่ว่าหามือโอ้อันนี้ช่องไฟบ่ บ่เจอแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ช่องไฟเป็นหาเป็นหาหนึ่งก็หนึ่งเรื่อง
อืม
ว่ามันหาหกเรื่อง ก็เมื่อยไงพอว่าท่านเบาเรื่องเรื่องเดี๋ยวเบาเรื่องโทรศัพท์ พอเขาให้ค่ามาโฆษณาเท่าไหร่ว่าได้ค่าโฆษณายืมอยากได้ก็ว่าเอารถยืม
ครับปู
ขันร้องยืมเบาดูบ่มีไผซื้อให้ดอกอืม
แม่นอยู่ครับปูว่าจากปูศักดิ์สิทธิ์ครับ
แม่คนบ่รออืมคันคนรอเว้าหยังได้หมด
ครับ ปูรอครับ <laughs> ครับโทรศัพท์ก็งามปูก็รอ
นั่นถ่ายรูปยังรอได้อ มึงได้อีนั่งนวรัตน์ผู้เดียวรู้ใจไหม
ครับ
เออหนูสัญญากับปู่ถ้าหนูได้หนูจะซื้อซัมซุงเอสยี่สิบห้ามาให้ปู่ออกเคยมันจะผ่าสองมันเยี่ยม ออกตัวกลับเฉย
<laughs> ครับ
จำได้ดีเนาะนี่แหละเขาว่าคนจริง ว่านี่คืออยากได้อย่างเนาะปู่อยากได้เยอะว่าฉันยืมบ้าง แต่ว่ามันอยากได้ยืมกับว่ากล้าถวายหรอกเขาก็ว่า คือให้เจ้าผู้เขากล้าถวาย
กล้าอยู่ปู
นั่นเสียงมันก็กล้าถวายรู้บนส้ม พ่อถวายเนี่ยแต่ว่าพ่อท่านได้นับจะเครื่องเงินว่าจัง ถวายเครื่องนับเงินยืม พ่อทดไว้ทางนักมวยนี่แหละเนาะอีนั่นเสียงเนาะอืม เออมีคนใจบ่เนาะอยู่รถแถวนี่อืม เอาพ่อใช้สิเว้าเรื่องไม่คู่ว่าจะเว้าดูได้มันแดดมันร้อนพ่อบ่ฮ้อนไหมอืม
ครับปู
พ่อจะเว้ากับลูกกับหลานมันแดดนี่ แดดแต่ว่าพ่อบ่ฮ้อนไหมอืม
ครับ
แม่คู่ว่าฮ้อนเด้อพ่อฮ้อนเด้อแต่พ่อบ่ฮ้อนไหมอืม บอกมันบดไหมอืม
ครับ
คันแน่กินยืม
ว่าจาปูแล้วครับไปศักดิ์สิทธิ์
อืมข้าเถอะดอกย่องเอาลูกยืม คันบ่ย่องบ่ได้เด้อไก่บ่ซื้อสิบหกเลยเด้อผู้ใดเว้าผิดใจนี่ผิดตับนี่บ่ได้เด้อยืมชื่อถือเขาก็ขืนได้อยืม
ครับปู
ถึงได้เขาก็บ่จ่ายเงินได้อยืม
ครับ
เขาว่าเฮ็ดตกให้หล่น
ครับ
นั่นน่ะคนดวงบ่ดีเนาะ คนดวงไม่ดีอืม เฮ็ดจังไดก็เขาว่าคนดวงบ่ดี อืม คนดวงบ่ดี คนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ด คนดวงบ่ดีไปเก็บเม็ดกับพ่อขี่ น้องบอกว่าไม่รู้ ไปเหยียบเป้ความได้ยืม
ครับปู แม่นพร้อมที่ปู
เต็มเตียงเลยยืมเฮ็ดอันหยายืม ขี่ม้าตัวได้บ่ได้ มาได้แทงมันขี่เนี่ยจะ มาเมื่อคืนกระดกเดินไปหาเก็บเห็ด เขาก้อนบ้านก้อนเมืองเขา บ่ได้แค่ขี่แต่เขายังจำบ่ได้ มันปึกเจอกันนะพ่อที่เว้าเรื่องเด็กคือเว้าเรื่องขี่มันคือว่า ว่าก็เว้าทุกอย่างอะไรที่มันขวางหน้ายืมคือพ่ออันยังเว้าบ่ได้ยืม
ครับปู ครับ
พ่อเช่าเว้าไปมาคู่ว่าอืมถึงเวลาก็สิเช่าเว้าอีกเด้อ
ปูดีปูดีดีใจว่าปูลูกหลานมาหา
ว่าบ่ดีใจจังไดเนาะ
ครับ
เงื่อนเพิ่นคักๆเลย
ครับ
บ้านเมืองเพิ่นคักๆบ่ดีใจจังไดลูกหลานมาร่ำถวายอยู่
ครับ ได้บ้านหลังใหม่ถึกใจว่าปู
งามลืมงาม
ครับ
อืมแต่ว่าอยากได้หลังไงก็ลืมอืม คือเห็นจักหลังเด้อ
ครับ
อันนี้มันหลังใหม่พวกเขาบ่หลง โอ้มันจะหายตัวเขามือได้ก็ได้บ่ได้ย่างดงๆเขาขึ้นมาคู่จักเทื่อ บ่อยากหายตัวมาลืม
ครับปู
อยากย่างดงๆมาอืมเพื่อเห็นจักหลังเด้อ
ครับ
ผู้ใดสมัครใจ
โอ้
เฮ็ดเฮ็ดเลื่อนไส้ให้ผู้ดื้อจักหลังนั่น
แม่ครู่เป็นผู้นำแล้วปูมันก็สิได้
แต่คือแม่นผู้ว่าไม่คู่เขาบ่หลงมันกับบ่ได้คือเก่า
ครับ แม่ครู่บุญหลายต้องพาลูกศิษย์ลูกหาสร้างละปู
จะได้รู้เลื่อนให้จักหลัง
ครับปูประทานโชคปูประทานโชคให้แม่ครู่กับพาเฮ็ดตอนละปู
แต่ว่า แต่ว่าทั่วงอกบ่าไว้เลยลืม
ครับ
แต่ว่าทั่วงอกบ่มีเงิน บ่ได้ดอก ว่าบักจ้อยกับเฮ็ดเอ็ดเรียกอยู่ คือพวกเจ้ามือบ่ได้ดอกบอกกับเจ้ามือดีกว่า พวกขายเด็กขายเบอร์อยู่นี่พวกขายลอตเตอรี่ออกกันเด้อเข้าใจยัง ท่านบ่ออกกันบ่ได้ไร ออกกันคือเลื่อนใช่มาถวายปูรี่เอาหลังไงเรื่อง
ครับปู่
เท่านี้พ่อหิ้งเฮียนี่แหละ หายจะโตเขาเว้ยอืมบ่ได้งานยงยง
ยาสิน้อยใจ
เอาซ้ำของปู่ตาอยู่ไอ้หอหอปู่ตาบ่ ซ้ำนั่นบ่ปู่
เออกะซ้ำหอปูจานนะไม่คู่เขารู้มาละ
ครับ
อืมเข้าใจยังแต่เขียนว่าหอปูรี่อันนี้ก็หอปูตาหอปูรี่เฮ็ดเองเนี่ยรวยเฮ็ดว่ามันศาลพระภูมิมัน
ครับ
อุ้ย คนมือหนามือตาคนบนเด้อคงเอ็ดเปิดดูกันเฮ็ดจังได๋ได้เขาหลุมเนาะ เขาครบได้แขนยังไหมลืม
ครับ
นี่แหละแนวอยากได้ที่ได้มาเจรจาดิ
ตั้งแอ่งน้ำก็บ่ได้ติปู่
ไม่กลัวโอ้กูหูจักเลยอยากได้เฮียนก็บ่บอก ว่าถึงมาทุ่งก็นี่ก็อยากได้เฮียนถึงอืม เข้าใจไปบัด ที่มานี่ลืมว่ามันเรื่องอื่นเด้อ
ครับปู่
ปูเรื่องว่า บอกเขาคือเฮียนเดี๋ยวข่อยไม่อีกแล้วข่อยจะได้เฮียนใหม่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันบอกอืม บ่บ่มันดังน้อยพวกลูกหลานมามันบ่มีหม่องนั่งว่าซั่นยืมว่า
ครับ
เอารังไงได้ยืมมือนอกข้างพอ
ครับปู่
มือเองนางพร้อมได้ยืม
ครับ
ให้ยืมมาให้หูนางพ่อถือกินน้ำนั่งเถียงมุ่น
ครับ
ขอถามเลยว่าสิกล้าออกกันบ่บ่
กล้าครับปู่
เจ้าค่ะองค์ปู่
ออกกันหูจักบ่ออกคนละเท่าไหร่
เท่าใดครับปู่
เท่าไหร่เจ้าคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังอืมเพราะฉันถามปูรี่ ปูรี่ต้องบอกเขานะ ต้องบอกเขาว่าออกคนละจักบาท แต่มือนี่ปูจากกับมา มาย้อนหยังยืม
นั่นได้ครับปู่
ของดีเริ่ม
ของดีแม่นบ่ครับ
หาง่ายกันเริ่ม
ครับ
มีหน่อยก็มีเก้าสิบมือเด้อ
มีเท่าใดก็ปู่
เอามาเก้าสิบเหรียญ
ครับปู่
เก้าสิบองค์
ครับ
ปูปูตาใช้ได้เก้าเก้าเจ็ด เอามาเก้าสิบ
ครับ
มึงจำนวนจำกัดจะเอาเกินคนละองค์ ยืมมือเมื่อแค่คน
<laughs> บ่มีปู่บ่มี
ท่านยืมบ่มือ
ครับ
เอาไปก้อนงู
ครับปู่
องค์นี้หามหามคืนเด้อเว้าเลย
ครับปู่ครับ
ยืมองค์ละเท่าไหร่องค์แจ๊บบ่ยืม
ผมเท่าใดครับ
ยืมหามคืนเด้อ
ครับ
องค์นี้องค์มรุกุกุย ให้ยืมเท่าไหร่ ยืม
ครับ
ยังจะคืนจะขายได้ยืมด้วย
ครับปู่
หกร้อยเจ็ดสิบยืม
ครับปู่ครับ
หามคืนได้ยืม
บ่คืนครับปู่
ของดี
ครับ
หกร้อยเจ็ดสิบ
ยานบ่ได้หลายแฮงนำเด้
ครับปู่
เรียกเป็นบางคนเลย
ครับปู่
ถ้านักคนก็อาจจะสองพันเก้า
ครับปู่
อันนี้เท่าไหร่ก็หกร้อย หกร้อย
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยครับปู่
เจ็ดร้อยเท่าไหร่
ปู่บอกว่าหกร้อย
หกร้อยเจ็ดสิบ
หกร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบก้อนทำไม
ทำสาม
ก้อนทำไม
ตอนตอน
ใช้ถุงยางมาเสือไป ใช้การใช้งานด้วย โอ้มาดูกูปืนมาอีนักเกียง
จ้าปู
ห้ามขืนเด้อ
จ้า
ขืนมาได้
ทอดเลยนะครับปู
อืมทอนไป
ทอดราคา
โอเคได้เลย
ครับ
หกร้อยเจ็ดสิบทอนเท่าไหร่
ทอดสามสิบครับปู
ถูกต้อง ท่านผู้ใดบ่มีเงินก็ยืมกันไว้เด้อลูกเด้อ แต่ว่ามือสแกนดูดิ โทรศัพท์ไม่สแกนได้เด้อ
สมัยแท้ปู
เพราะว่าเฮ้ยมาขายของสิบ่ได้ขายยืมเอาของดีให้ลูกหลาน
ครับ ครับปู
ห้ามปากเสียผู้ใดปากเสียบ่ถือ มาขายพระสิว่าท่านขายพระจริงสิว้ายหาว่าหาว่าพระเพิ่นนั่งอยู่ในวัด
ลูกหลาน ลูกหลานยันตะบะได้ละปู
ของของดีได้กับจริงกับมือปูตามันว่ามันคนธรรมดาเลยเด้อ
ครับ ครับปู
เออยืมให้ได้ก้อนหมู
ครับ
เกี่ยง
จ้า
ไปคืนบ่
บอปู
แพงเติบลูก
จ้า
สูงเติบเลยเกี่ยง
จ้าปู
เออเหรียญนี่เป็นเหรียญมือถือเหรียญนี่เอาไปเร็วรำด้วยขายหวยกับบ่กิน ลูกพ่อจะว่าจะสั่นของ เมื่อจะคือห้างคือมือไปหนาเด้อ
สาธุปู
เงินก็คือได้น้องทองก็คือได้มาก เออเบิ่งให้ลูกค้านำเด้อ
จ้าปู
นะเขาเงินเสียงประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญ เอาอย่างเอาเอา ของดีเด้ออย่างไรๆเด้อ
จ้าจ้าปู
อืมเก้าร้อยเจ็ดสิบเอาเอาไปอืม เอาเป่าก็เด้อให้เงินเสียงรำด้วยเด้อให้มือโชคมือรำมือโชคมือหมันเอาเงินมาวานให้ลูกซื้อลูกหาพอน้ำเด้อเงินเสียงเด้อเอาเห็นบอก อืมอันนี้ ทอนไป เก้าร้อยเจ็ดสิบทอนเท่าไหร่
สามสิบ
ไปทอนสามสิบไหน ง่ายบ่พอมันเก่าสิบเหรียญมันถึงเหมือนง่ายบ่ อย่างของพอดอก ของมันบ่ได้ให้ยากน้ำปานนั่น แต่กุญแจยังบ่ได้เปิดได้อยู่
ครับปู
คือหลายคนเนาะพอบ่ มาดามหัว ไปรีอยู่ไส
นี่นะจ้าไปไปจ้า
ร้องเพิ่นเลยมีบ่ได้ดอก โอมมาลุกอุ้ยมาลุกอุ้ย ให้ ให้เจ๊มาดามหัว ได้สง่างามขึ้นดังโด่งขึ้น ตาเป็นของชั้น
ดงปูดงแล้ว
ห้ามไปสามชั้นนะลูกนะ อืม อย่างน้อเสกกระเบียใครก็น่า รักกูหลงกูรักกูหลงกู
โอ้ ของดีมากด้วยนะ
ต้องรักกูต้องหลงกูต้องรักกูต้องหลงกู อย่าให้กูรักเขาหลงเขาอย่าให้กูรักเขาหลงเขา พอเฮ็ดงานพอน้ำลายมันเต็มแล้วเด้อ
เนี่ย หลง
รักกูหลงกูเด้อ กูได้เบาเนาะกูยิ้มยับไปเบาเด้อยิ้ม
ครับปู
ยับไปเบาเด้อขามันสิหลงย่างหัว
ว่าแต่ใหญ่กูหลงกูรัก
อม อืมโอ้ผู้ชายดูไปราวหน่อย เยี่ยม
ครับ
ผู้ชาย